สวัสดีค่ะ อย่าลืมนะคะ ทุกคนต้องกินกาแฟถูกไหมเออแต่เลือกกาแฟที่ให้ตัวเองสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็ผิวสวย แล้วก็หุ่นดีด้วยนะคะ นี่คือ Happy Go นะคะ Happy Go เราใส่คอลลาเจนเปปไทด์ช่วยให้คุณผิวสวย เพราะฉะนั้นนะคะ คุณจะได้ผิวสวยหุ่นดีนะคะเขาใส่กระบองเพชรใส่ตัวขาวใส่ซูคราโรสซูคราโรสคืออะไรจ๊ะซูคราโรสคือความหวานแทนน้ำตาล เพราะฉะนั้นคนเป็นหวานกินได้ ผ่านนะคะ เออคราวนี้มาชิมรสชาติกันนะคะ รสชาติของเขาบอกได้เลยค่ะ ขมหวานมัน ความหอม หอมเม็ดกาแฟโคตรนะคะ ไม่ได้เวอร์นะคะ ลองเอาไปซื้อแล้วก็ลองไปลองชงแล้วจะคุณจะพูดเสียงเดียวกันเลยว่า เออ เฮ้ย โคตรอร่อยนะคะ อ่ะ ชิม อืม ขมหวานมัน ขมปลาแรมปลาแรมหวานนิดนิดมันติดคอ <laughs> โอเคนะ ไปแล้วค่ะ ไปหาซื้อกิน ถ้าหาไม่ได้คลิกเข้าไปใต้วิดีโอนี้นะคะ มีลิงก์แปะไว้ให้ คุณสามารถสั่งตรงบริษัทได้เลยนะคะ โปรโมชั่นบริษัทจัดคุณก็จัดไป โอเคเนาะ ไปแล้วค่ะ ไปแล้วนะจ๊ะ